ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ ວ່າຊິຢູ່ທາງຝັ່ງໃດກໍດີເດີ ທີ່ຮັບຊົມທີ່ເບິ່ງບົວນັ້ນເອງຈ້າ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ບົວກະເອົາກັບເຂົ້າມາໃຫ້ຄຸນຍາຍເນາະ ກະຈະເຮັດງານພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ກະເອົາກັບເຂົ້າມາໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ ແລ້ວກະຈະເຂົ້າໄປເຮັດງານຕໍ່ນັ້ນເອງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກເປັນກຳລັງໃຈແດ່ເດີ ຝາກກົດໄລ ກົດ Subscribe ກົດກະດິ່ງ ກົດແຊນັ້ນເອງຈ້າ. ໄປທຸກຄົນ ບົວກໍຈະໃຫ້ເບິ່ງທຳມະຊາດແຖວໝູ່ບ້ານທີ່ບົວເຮັດງານເນາະທຸກຄົນ. ຫຼັກໆເນາະ ໝູ່ບ້ານທີ່ບົວເຮັດງານ ເຂົາເຈົ້າຈະມັກປູກຕົ້ນໄມ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ດອກໄມ້ ດອກທຸກປີເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ງາມ. ດຽວບົວຈະຣີວິວໃຫ້ເບິ່ງນັ້ນເອງຈ້າ. ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄຸນຍາຍເພິ່ນມັກສີມ່ວງເນາະທຸກຄົນ ງາມຫຼາຍ ເພິ່ນປູກໃນໜ້າບ້ານນັ້ນເອງຈ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ ກໍຄືຕົ້ນໄມ້ເນາະ ມັນກຳລັງງາມເລີຍ ວ້າວ ແລ້ວກໍຕົ້ນນີ້ດ້ວຍນະທຸກຄົນ ສວຍງາມມາກ. ແລະທີ່ສຳຄັນທຸກຄົນ ອັນນີ້ຄືບ້ານຄຸນປ້າເນາະ ຂ້າງໆ ຄືດອກໄມ້ສວຍງາມມາກ ດູພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເອົາ ທຸກຄົນ ຄຸນຍາຍເອົາເສື້ອໃຫ້ ດຽວບົວຈະໃຫ້ດູວ່າແກໃຫ້กี่ตัว นี่ อันนี้ก็คือบัวเข้ามาที่ทำงานแล้วทุกคน ข้างในก็จะมีต้นไม้แล้วก็ผักปลูกเรียงรายเนาะ อันนี้คือครัว นี่บัวจะเอาเสื้อเก็บไว้ในห้องก่อนทุกคน เพราะว่าแกเอาให้เยอะเลย เดี๋ยวมานับกัน แกบอกว่าเอาใส่ได้ อันนี้คือสีขาวสวยมากทุกคน ยังใหม่ๆ อยู่เลย คือเราสามารถใส่ได้เลย ในข้างหน้าข้างหลัง <laughs> นี่ ใหญ่ ถ้าอันไหนบัวใส่ไม่ได้หรือยังไง บัวก็จะแบ่งเอาไปให้ที่บ้านนะทุกคน เพราะที่บ้านก็ต้องการเยอะ ครั้งก่อนก็มีญาตินี่แหละทุกคน เขาอยากได้ แม่บัวก็เลยให้ได้ประมาณตัวหนึ่ง นี่ อันนี้แขนยาวสวยทุกคน อันนี้บัวใส่ได้อยู่ บัวเอาไปซักใส่ อันไหน <coughs> อันนี้แม่บัวน่าจะใส่ได้ แกให้สาม สี่ ไหน สามตัวและสี่ ห้าตัวทุกคน แกให้สี่ห้าตัว อันนี้น่าจะพ่อบัวทุกคน ตัวใหญ่ นี่บัวจะให้พ่อ แต่ต้องซักก่อนเพราะว่า แล้วก็มีเสื้อแขนยาว โอ้ เสื้อแขนยาวตัวนี้น่ารัก แบบมีสไตล์ในการใส่ให้แบบมันจะดูดีหน่อยทุกคน ใส่ฤดูหนาวหรือช่วงที่บัวเข้าไปนอน <laughs> ข้างในที่มีแอร์นี่ทุกคน โอเค ก็ขอขอบคุณคุณยายเนาะที่ให้ ก็คือคุณยายบ้านข้างๆ เนาะ แกจะชอบให้ของกินบ้าง เสื้อผ้า หลักๆ จะเสื้อผ้าทุกคนให้ตลอด เมื่อเดือนก่อนก็ให้ตัวหนึ่งไปแล้วเนาะ แต่บัวก็ซักเก็บไว้ อันนั้นตัวจะใหญ่บัวจะไปให้พ่อบัวนะทุกคน ก็คือขอขอบคุณคนไทยเนาะที่มีน้ำใจในการแบ่งปันนะทุกคน ในการให้สิ่งของต่างๆ เนาะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ แล้วก็แบ่งให้บัวนั่นเองทุกคนเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทย บัวก็อยากรีวิวให้ดูนะทุกคน ก็นี่แหละทุกคน น้ำใจของคนไทย โอเคทุกคน เดี๋ยวบัวก็จะรีวิวการทำงานให้บัวต่อนั่นเอง พ่อแม่พี่น้องเนาะ ในการเฮ็ดงานเฮ็ดการนั่นเอง คือบัวก็ยังเฮ็ดงานบ่แล้วเนาะทุกคน ก็คืออุ่นกับข้าวแล้วก็ไปให้คุณยายเนาะ คุณยายก็เอาเสือมาให้ตั้งห้าโตเลยทุกคน โอเค ไปกันเลย ทุกคน งานที่บัวทำเนาะ ก็อาจจะอุ่นเป็ดนะคะทุกคน ที่บัวต้มไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ แล้วจะอุ่นให้ปุยปุยกินนั่นเอง เพราะว่าปุยปุยอายุเยอะแล้ว กินอะไรก็จะค่อนข้างเบื่อง่าย นายก็เลยหาวิธีเนาะ ว่าจะทำยังไงจะให้ปุยปุยกินได้เยอะ ประมาณนี้ทุกคน เพราะว่าปุยอะกินน้อยมาก โอเค เราก็จะทำการอุ่นจ้า หม้อก็เล็กๆ กระจิ้วหลิว ก็ไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าปุยมันกินน้อยมาก แถมไม่สบายด้วยนะทุกคน เป็นแผลนิดนึง อ่ะ มา ไปหาหมอมาแล้ว กินไหม กินค่อนข้างยากนิดนึง ตั้งแต่ขนุนตายเนาะ ไม่มีใครเหมือนกินเป็นเพื่อนหรือแย่งกันกิน มันก็จะไม่อร่อยแบบนี้ เขาก็เลยไม่ค่อยกิน เห็นไหมทุกคน ไม่ค่อยกิน นี่ก็มีซักผ้าเช็ดมือเช็ดเท้านะทุกคน คือผ้าเช็ดมือบัวเช็ดไปซักไปแล้วเนาะ ก็เหลือผ้าเช็ดเท้า ตอนนี้กำลังล้างอยู่นั่นเองจ้า งานบัวก็ได้ อันนี้เราก็จะผ่าแก้วมังกรกินนะทุกคน จริงๆงานเราก็ทำไปเสร็จแล้วเนาะ ก็ไม่ได้ถ่ายทุกคน <laughs> ลืม ก็ไม่เป็นไร เราก็ถ่ายอย่างอื่นไป อันนี้ก็จะมาทำแก้วมังกรราดน้ำผึ้งกินนะทุกคน เพราะว่าเหลืออยู่ลูกเดียวเนาะ แล้วก็มาทำกินกันเลยจ้า ไม่รู้พี่ปุยจะกินหรือเปล่านะ ถ้าหวานนะปุยกิน แต่ถ้าไม่หวานไม่กิน พี่ปุยก็ได้ เราทำงานเสร็จแล้ว สามารถกินได้ เหลือแค่ จริงๆก็ไม่เสร็จหมด เหลือเก็บผ้า แล้วก็ให้ยาปุยปุย เพราะว่าปุยปุยมีแผลเนาะทุกคน บัวก็ต้องให้ยาเช้าเย็น โอ้ ทุกคนน่ากินมาก เราก็จะทำเป็นชิ้นๆกิน น่ากินมาก คือออกบ่หมดพี่น้อง <laughs> มันน่าจะสุกคักอยู่ดอก คิดว่านะ เราก็จะใส่ชามง่ายๆ ไม่ได้ใส่จานนะทุกคน กินเองเนาะ ก็ง่ายๆ ปุยปุย ปุยปุยกินแก้วมังกรไหมครับ เนี่ย ลองให้ปุยปุย อ่ะ กินไหม อร่อย นายเพิ่นเอาให้เด้ทุกคน แก้วมังกรหมากไม้หมากตอก เพราะว่าบัวบ่ค่อยได้ซื้อ บางครั้งนายเพิ่นไหว้ คล้ายๆ ไหว้พระไหว้หยังหั้นนะ เพิ่นแบ่งให้ บัวก็เอามากิน เพราะว่ามันยังใหม่เนาะ บัวก็เสียดายถิ่มก็ได้ ก็เลยเอามากิน ยังใหม่ๆ อ่ะ ปุยปุยไม่กิน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทำแบบนี้ก็ได้ หรือจะทำยังไงก็ได้ เราก็จะใส่น้ำผึ้ง บัวอยากกินผลไม้หวานๆนะแบบนี้ทุกคน ให้มันเพิ่มรสหวานนิดนึง จริงๆ แก้วมังกรก็หวานนะ อันนี้ลูกมันไม่ค่อยสุกเท่าไหร่เนาะ บัวก็เลยอยากกินหวานๆหน่อย ก็เลยเอาน้ำผึ้งใส่หน่อย นี่น่ากินทุกคน ชิมเนี่ย กินก่อน กินแล้วบัวก็จะไปเก็บผ้า แซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปุยเอาไหม โมโหสิกินแต่บ่ให้ก็ได้พ่อแม่พี่น้อง มามองพอให้แล้วก็ไม่กิน มันออกเปรี้ยวๆ ว่ามันยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ อันน่ะ เบิ่งก่อนครับพี่น้อง ยามแลงเนาะทุกคน ที่เขาแล้วก็จะจ้ะ นี่ล่ะ
โอเคพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้บัวก็จะจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ บัวก็เฮ็ดงานแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคน ตอนนี้ก็อาบน้ำเรียบร้อย บัวก็จะพักผ่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบัวทุกๆคลิปนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็ให้กำลังใจบัวเนาะ บัวก็รีวิวเฮ็ดงานพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เพราะว่าหลักๆก็จะเฮ็ดแต่งานนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้ามีโอกาสไปนี่ไปนั่นบัวก็จะถ่ายให้เบิ่งนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม สบายดี สวัสดี